อาจจะเป๊ะใช่ไหม
โอเคไปว่าอะไรอะพี่
อ่ะ โอเคไปว่าเป๊ะไง
<laughs>
เอาดีๆนะตอนนี้เอาดีๆนะ
กูไม่เชื่อมึงไง
กูเล่นกูไม่เคยโยนนี้กูตั้งใจเล่นทุกเกม
ไอ้สัสอย่ามาพูด
เอาดีเอาแม่งดีแก๊กอะ
โอ้แก๊ก
มันจะตายไหมอะพี่
โอ้แก๊กครึ่งหลอดไอ้เหี้ย
เก๊กเสียฟิกเกอร์ เก๊กเสียฟิกเกอร์นะ
ฟิกนะครับ
แค่เดินก็พุ่มก็โดนขนาดนี้
เฮ้ยแก๊ก
เห็นไหมเห็นไหมเห็นแก๊กไหม
เฮ้ยกำลังไปกำลังไปกำลังไป
ไม่หลับไม่จำไม่หลับไม่จำไม่หลับไม่จำ
ฆ่ามันพี่
ยก
ไม่หลับไม่จำไม่หลับไม่จำ
ขอ first blood แล้วกันเออ
เล่นได้ล่างเล่นได้
ครับ
กูมาแล้ว เอาแม่งดีเอาแม่งดี
เฮ้ยมันดึงไปแล้วมันดึงไปแล้ว
สามตัวอยู่นี่ทุกคน
ยกยกยก เอื้อช่วยกูด้วย
สุดเข้าสุดเล่นสุด
เล่นอยู่บนได้ไหม
ตัง
ยก
โอ้
ปอนไม่กิ้ง
ไม่ตายเป็น
ปอนกิ้งออกข้างทำไมอะ
ฮะ
ปอนกิ้ง
จองพีนไง ไม่เอาเข้าไปมีติดตายอ่ะมันอยู่สองตัว
ออกไปเลยกลัวอะไร
เออมึงกลัวอะไรวะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวหาว่ากูโยนอีกโอ้บูมันบูมัน
ดูมาไหน
เลนมันเกิด
บูมันเอาบูเอาเมดดิเอาเมดดิเมดมันเนี้ยเมดมันเนี้ย
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนกูมาไม่ทัน
โอ้ใจเย็นมังกรเล็กมังกรเล็ก
แดงมันเกิด
ไหนไม่ต้องเอาตังค์หรอก ไหนไม่ต้องเอาหรอกอเลน
กูโซนกูโซนกูโซน
อันเรียนกูจนนั่น
เฮ้ยเพื่อน
ไม่ต้องเอา
ยกยกยก โอ้ไม่ตายได้ไงวะ
ไปไหนเราพี่
เกือบตายเกือบตาย
บินไปนู่นแล้วอะ
ได้บนนี้ได้บนนี้
ได้พี่
มีอยู่ต้นนั้น
เมด บนเมดขึ้น
เย็นแม่เล่นกูเงิน900ไอ้เหี้ย
เมดมันขึ้นบนกับแก๊กนะสองคน
เอาคนเอาคนเอาคน
อ้าว เฮ้ยสวยว่ะแช่สวยแช่สวย ตีป้อมตีป้อมไอปอนวิ่งเร็ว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 เอา
จะแตกเลยพี่
ไอ้เหี้ยกูแตก
ไอปอน
โอ้คลิป
ไหนบอกไม่โยน
กูไม่ได้โยนเมื่อกี้
กักคลิปไว้อย่างเยอะเลย
ไอปอน
ดูดิ เย็นแม่กูส่งดานนั้นเล่นไงเลี้ยงมากกูเงิน1,700อันเล่นเงิน900
ไอปอน ยกกัน ลอยโคตรสูงเลยนะ โอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน
โอ้ย
แช่แช่ ไปแล้วจ้า
สวยพี่เอ้าไม่ตายเหรอ
เฮ้ยสวยสวยน้อง สวยสวยยกสองไป
ผมไปนะผมไม่รู้นะ
เฮ้ยพี่ไม่มีเลือดอะ
ยก บุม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  โอ้ยโดนยก
โอ้ยมา
ล่างสามครับ
ไอปอน
ห้า
เฮ้ยอะไรอ่ะทำอะไรกันอ่ะ
ไอปอน ไม่แตก
ทำไมอ่ะกูอยากตี
ไอ้ แทนที่มึงจะดัก
โอ้
โดนยกโอ้โหตะเกีย
มึงก็ยกมันกลับดิ
ยกเหี้ย
เฮ้ยเอาดิเพนเอาดิเอาดิ
กำลังไปครับ
ใจเย็นใจเย็นเพื่อน
ลงไปพี่ผมรออยู่หลังแล้วนะ
เฮ้ยกูโดน
ยก
ระวังหายาระวังหายา
มันไม่ขึ้นได้ไงวะมึงกดล้างเหรอ
เฮ้ย
โลนะ
โรลิออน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 ้
โอ ตายเฉยกู
ไม่กลับสักทีวะ
ยืนตีธรรมดาก็ได้
ไอ้บูมล้างเลยนี่หว่าเมื่อกี้
ครับผมเสียล้างอยู่เลนล่างครับเมื่อกี้
ได้กลางอยู่นะ
เออ
อย่างเงี้ย
โดนยกตายเฉยกูบูมไม่มีล้าง
มียกมียกมียก ปกอยู่ปกอยู่เอาวิ่งเข้าเอาวิ่งเข้ามาชนผีเสื้ออย่างนี้ก็ได้
กำลังไปล่างครับ
เจ็บกันทั่วหน้า
มาได้เลยได้เลยได้
อืม
เฮ้ยเฮ้ยกูโดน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 เพื่อนกูโดน
เฮ้ยพี่
หลับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะช่วยยังไงดี เพชรอยู่ล่างพี่เพชรอยู่ล่าง
เฮ้ยเพนอยู่ล่าง
ได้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 ของได้ของได้ของ เฮ้ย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  หายาเตะตาย
เฮ้ยมาก่อน เหี้ยอันเลนอ่ะอันเลนอ่ะเออ แก๊กมาแก๊กมาเอาแม่งดิเออเอาแก๊กด้วยเอาซ้ายอ่ะเอาซ้ายอ่ะแก๊กอ่ะ
แก๊กอยู่ไหน ไหนอะแก๊ก
เอ้ย
ไหนแก๊กเพื่อน
เฮ้ยมันหายไปไหนวะโอ้ยเหี้ยเดินขึ้นไปนู่นแล้วเมื่อกี้มันเดินมาทางเอวซ้ายมันจะขึ้นไป
มังกรจอยเลนไหนพี่ก่อน
ปล่อยล่างปล่อยล่าง โอ้ยเหี้ยบุคงใกล้ตายแหมมาเต็มเลย
โซนอยู่โซนอยู่โซนอยู่ ปึ๊บกูตอดกูตอด
เบิ้ลสามครับ
วึบ
แจ็คฟิกครับ
อะไรนะติไปแล้วนะเพื่อน
เอามาเอาบูเอาแดงมันเอาแดงมัน
เมียตีครับ
อ้าวตกเครื่องเพนลาก่อน
เอาบนมาบน
มีอยู่ป้อมนะครับมีอยู่ป้อม
กีบเข้าเขาเลยกีบเข้าเขาเลยเอ้ยยังเล่นอยู่ด้วย
ไอพี่ แจ็คมันกันล่างอยู่
อันเลนอันติไปแล้วแต่ไม่รู้ครูดาวไว้หรือเปล่านะ
ตีป้อมก่อนตีป้อมก่อน
เฮ้ยบีมมาทำไม
คลิปกลางเข้านะพี่
เฮ้ยมันขี่คอกูเพื่อนมันขี่คอมันขี่คอมันขี่คอ
มันเสียฟิกด้วยครับ
ไอ้ปอน
หัวป้อมไอ้เหี้ยหัวป้อม
ไม่มึงต้องช่วย
ตามมันทั้งทีมอ่ะฟ้าไม่ทันเลย
มาเดินตามกูทำไมเนี่ย เอาดิเอาดิเอาดิ
แตก
เอาเอาดิเอาดิเอาดิ
เลือดดูครับเลย
โดดใส่กูอีกแล้วเพื่อน ช่วยกูด้วย
เฮ้ยพี่ผมไม่ได้ไป
สวย
อ๋อ
ฮายาเตะตาย
ตายว่ะ
ดูมากครับ
ไม่คุยด้วยแล้วพี่จะตีป้อม
วิ่งวิ่งไล่มัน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 
ตาย ตาย
อ๋อ
อ้าว
จบ
โดนอะไรตายวะ
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะอาโกนี่ ยับเลย
ไอปอนโยนน่ะทุกคนไม่ผ่าน เชี่ย
เฮ้ยจบไม่ได้เฮ้ยคลิปจะเข้าคลิปจะเข้า
ยก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องน้อง <laughs> กูโดนทิ้งเพื่อน กูโดนทิ้ง ไอ้เหี้ย
เปล่าเปล่าเลยเปล่านะ ไม่รู้เห็นไม่รู้เห็น
ไอ้สัส โอ้โหแม่ง
ไม่เห็น
มึงจบได้ไม่จบนะ
พี่เขาดูไม่ออก
มึงไปทำอะไรกันวะเมื่อกี้
เฮ้ย
โอมโอมมาเดินกับพี่โอมโอมมาเดินกับพี่โอม
เฮ้ย
เออ
เอื้อ
ลำทางลำทางลำทางไอ้เหี้ยดันคลิปลำทาง โอมโอมบัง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 ไว้เดี๋ยวแค่มันดึงแค่มันดึง บังไว้บังไว้
เราต้องติดกล้องเราต้องติดกล้องทุกคนไงพี่
บังไว้บังไว้
โอ้โห เป็น
เฮ้ยกำลังไป
กูมีล้างไหม
มีครับมีล้างครับ
มาแล้วจ้า
ระวังไอ้นี่มันบินนะอันเด่นนะเฮ้ยเฮ้ยมันจะดึงเฮ้ยดึงหรือเปล่า
อะไร ตีตังไปแล้วเมื่อกี้ตีบ้านให้หน่อยครับ
อืม
แล้ว
คลิป
ยก เฮ้ยเฮ้ยกูเหี้ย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 ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ยโอ้ทำอะไรอ่ะเฮ้ย
หัวลาก่อนพี่เอ็นเข้าหลัง
ไม่
โอ้ยพี่
ปอน
โอ้โห
ปอนเอาเรื่อง
เฮ้ย
ปอน เอา
เฮ้ย
พี่
เหลือกูคนเดียวเหรอเอาไม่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 
เอาเดิมๆพี่
เฮ้ยเอามานี่เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วตุ๊กตาตุ้มแดงตุ้มติ๋ม
ไอ้เหี้ย
ไปเร็วไปเร็ว
ไอ้เหี้ยมุมเดิมๆเลยสัตว์ตะเกีย
เอาเดิม
วิ่งเอามานี่ เอาคนโง่เอาคนโง่ป้อมไม่ต้องตีเอาคน
ฟิก ปั๊บโอ้ยตันดักอนาคต
เออ
ๆเออ
เอา
อะไรวะเนี่ย
ตีบ้านลูกพ่อ
นี่คิดบ้านคิดบ้าน
สวย
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
โยนจังวะ
มึงอะโยน มึงอะโยน
ไม่ได้โยน
โยนกูนี่แหละ
เอาไม่เอาไม่เอาไม่
โยนกู
กูเล่นแครี่ไปนะนะ
โยนกูทั้งทีมเลยกู
โอ้เจ้า
ไม่รู้ไม่รู้
กูจะเอาที่เพิ่นคิวหน่อยตะกี้ แม่งตายหาก่อน
โอ้แม่เจ้า
ไม่เอาไม่เอาไม่